สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดนำคลิปมาจาก Douyin นะคะ หรือว่า TikTok ของประเทศจีน เป็นคลิปของสาวจีนนะคะ เขาแต่งหน้าตามน้อง LISA 2ท่าน ซึ่งพอเวลาแอดเห็นแล้วเนี่ยก็บอกได้เลยว่าแต่งกันเก่งมาก แถมแต่งออกมาเสร็จเนี่ยดันละม้ายคล้ายน้อง LISA ของพวกเราอีกด้วย ก็ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าฝีไม้ฝีมือเขาเก่งกันมากจริงๆ ดูแล้วก็อดนับถือนะคะในความพยายามแต่งตามน้อง LISA ไม่ว่าจะเป็นการกรีดตาเอ่ยการ highlight contour เอยอะไรเอยต่างๆนานา แต่ออกมาแล้วก็เฮ้ยมันก็ละม้ายคล้ายน้องลิสของพวกเราอยู่นะ ยังไงก็เดี๋ยวลองมาดูกันค่ะ แอดเอาคลิปสบายๆมาฝากกันในวันนี้ ให้ทุกคนได้รับชมกัน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมาดูกันเลยค่ะ
LISA 也太可爱了吧！今天来挑战一下 LISA 仿妆，仿妆的五官尽量还原，都不许喷我哦。先遮一下脸上黑眼圈，再拍出来 LISA 白皙无瑕的皮肤。LISA 的脸是肉嘟嘟很饱满的，所以修容把下颌角弱化一下，哑光白色在苹果肌和脸颊提亮，眉毛要用棕色眉膏画出来毛茸茸的雾眉感，贴出来 LISA 的平行大双眼皮，杏色大面积晕染给眼睛消肿，橘棕色在双眼皮褶皱处加深，橘红棕把眼尾形状拉长。黑色眼线胶直线填一下上眼睑，再用眼线液拉出细长的眼尾，画下眼线要在眼睑留出来1毫米空白，最后贴一个芭比风的假睫毛，就有甜酷的味道了。鼻影把鼻梁画宽一丢丢。LISA 的唇形也很有特点，所以要先用唇刷把嘴唇形状勾勒饱满之后再填色，最后带一个 LISA 的标志贴刘海，一个女团风十足的甜酷 LISA 仿妆就完成啦。特别是肉肉脸的女孩子，一定要试一下这样的甜酷风格哦。